สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบ ก่อนอื่นขอส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอกับการเดินทางลงใต้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอให้น้องลีโอเฮงๆปังๆเดินทางโดยสวัสดิภาพ มีความสุขกับการเดินทาง มีความสุขกับการทำงานในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีโพสต์ล่าสุดในวันนี้อยู่สองโพสต์นะครับโพสต์แรกน้องมีการเชิญชวน เอฟ ซี แฟนคลับไปร่วมสนุกกับน้องในวันนี้นะครับมีข้อความว่าวันนี้เจอกันนะครับที่วัดชัยธารารามหรือวัดฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต on stage ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบทับสองทับหกสิบเจ็ด และโพสต์ที่สองน้องมีขอบคุณอั่งเปาที่ได้รับในวันนี้มีข้อความว่าขอบคุณอั่งเปา สองหมื่น บาทเฮงๆรวยๆนะครับหลังจากนั้นแม่เพนก็มีเม้นขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะและนี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปและแม่เพนในวันนี้นะครับสำหรับคิวงานในคืนนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอและน้องซันกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ